อีอุ้ม
อะไรเจ๊
กูอยากได้ครีมขายบูสเตอร์อะส่งให้ตัวแทนหน่อย
โอ๊ยไป กลับบ้านไปเร็วเร็วสิไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปเร็วเร็วเร็วกลับบ้าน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 
อย่ามากัน ไอ้ตอนนี้โบนัสไม่ได้
เปิดไฟแม่เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ เจ๊นั่งจ้ะเจ๊นั่งจ้ะ
และแน่
เจ๊นั่งเลยจ้ะ
ไวมาก
และบูสเตอร์อีฟออยของเราก็อยู่ในมือของคุณจ๋าแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ
มันช่วยเรื่องอะไรอะคะเจ๊
มันช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสทั้งตัวรักแร้ไม่ดำนะคะดูนะคะหายดำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ง่ามขาง่ามก้นก็หายดำด้วยบูสเตอร์ตัวนี้นะคะเข้มข้นกว่าโลชั่นบำรุงผิวทั่วไปอย่างนั้นเป็น shea butter แบบนี้นะคะและกลิ่นหอมมากใช้ปุ๊บแล้วผิวนุ่มปั๊บเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากผิวขาวกระจ่างใสทั้งตัวใช้บูสเตอร์อีฟเลยจ้า390 บาทเท่านั้นเองกดได้ที่ตะกร้าตัวแทนอีฟทั่วโลกเลยค่ะ
ไปไปไปสาระไปไปไปปิดไฟปิดไฟปิดไฟเร็วปิดไฟ เอาเร็วสิออกมาเร็ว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  เจ๊เร็วเจ๊ ไอ้เอี้ยมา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 
บ้านกับบ้าน
เอี้ยมาเอี้ยมาเออปล่อยเขาปล่อยเขาโอเคบ๊ายบายเจ๊โอเคเจอกันพรุ่งนี้เจ๊เออโอเค
เจ๊ปิดไฟด้วยนะห้อง
ปิดไฟเจ๊ปิดไฟเรียบร้อยปิดไฟห้องบอสด้วย เจ๊เจ๊ปิดไฟห้องบอสยังปิดแอร์ด้วยไปละ
แอร์ห้องบอสด้วย
ไปไปไปกลับบ้าน
บ้านกับบ้าน